สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ขันข่าวเช้าตรู่วันนี้เราพบกันพฤหัสบดี 27 มีนาคม 2568 อยู่กับดิฉันเจนศมจรรย์จรุงวัฒน์ค่ะ เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมเราผ่านทางหน้าจอช่อง 3 หรือว่ารับชมผ่านแอปพลิเคชันมือถือก็ได้ค่ะ ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus นะคะ เริ่มต้นเช้านี้กันเลยค่ะ ขอพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์หนุ่มเมาคลั่งที่นครราชสีมา ขับกระบะไปพุ่งชนรถหลายคัน แล้วก็พยายามที่จะขับหนีด้วยนะคะ สุดท้ายตำรวจก็เลยตัดสินใจยิงยางสกัดไปดูนาทีนี้กันค่ะ
ยิงยางฝั่งนี้อีกด้วยเนี่ยยาง เรายิงแล้ว มันยังไม่มันยังหมุนได้ยิงอีก นั่นแหละยิงนั่นแหละ มันดิ้นไม่ได้หรอก
นี่ค่ะชาวบ้านเขาใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้ตอนที่ตำรวจเข้าไประงับเหตุนะคะหลังจากที่กระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีแดงคันนี้เนี่ยขับชนรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ริมทางมาหลายคันเรียกได้ว่าชนวินาศสันตโรเลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งตำรวจก็เลยตัดสินใจยิงยางล้อรถเพื่อที่จะหยุดไม่ให้รถไปต่อจากนั้นก็เข้าไปงัดประตูรถเพื่อคุมตัวคนขับออกมานะคะจังหวะนั้นก็มีชาวบ้านที่เข้าไปช่วยกันล็อกตัวหนุ่มคนขับรถเอาไว้ด้วยเนื่องจากกลัวว่าเขาจะมีอาวุธ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนวันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมาบริเวณริมทางคู่ขนานถนนมิตรภาพฝั่งขาออกตัวเมืองนครราชสีมาแถวแถวปากทางเข้าหมู่บ้านหนองบอนหมู่ 4 ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินค่ะ นี่ก็เป็นเสียงปืนนะคะที่ตำรวจยิงยางแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุยังไปเจอร่องรอยของรถกระบะที่ชนรถชาวบ้านหลายคันค่ะไล่ไปตั้งแต่ทางคู่ขนานริมถนนมิตรภาพปีนขึ้นฟุตบาทไปชนป้ายท่อส่งก๊าซแล้วก็เลี้ยวเข้าซอยปากทางเข้าหมู่บ้านหนองบอนไปชนกับกระบะอีกคันก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ยิงล้อสกัดไว้ตามคลิปที่เห็นค่ะซึ่งจริงๆบริเวณนั้นเนี่ยก็มีร้านค้าตั้งอยู่หลายร้านแต่ว่าโชคดีมากๆที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะทางด้านแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์คุณติ๋มกันภัยอายุ 50 ปีเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลา 20:35 น.ขณะที่ตัวเองกำลังนั่งอยู่หน้าร้านเห็นกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีแดงคันนี้ขับเร็วมาเลยแล้วก็วิ่งมาชนท้ายกระบะสีขาวของลูกค้าที่จอดกินข้าวอยู่ในร้านข้างทางก่อนหลังจากนั้นก็ถอยออกแล้วมาจี้ท้ายรถเก๋งโตโยต้ายาริสซึ่งก็มีการเฉี่ยวชนกันเล็กน้อยก่อนที่รถยาริสจะรีบขับหนีเพราะเห็นว่าท่าไม่ดีกลัวว่าจะถูกชนเสียหายหนักกว่าเดิมแล้วจากนั้นกระบะฟอร์ดสีแดงก็ขับปีนขึ้นฟุตบาทชนเข้ากับป้ายท่อส่งก๊าซจนบิดเบี้ยวแล้วก็เดินหน้าถอยหลังอีกหลายครั้งก่อนจะขับเข้าซอยไปชนท้ายรถเก๋งอีกคันค่ะซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็เริ่มมีชาวบ้านออกมาช่วยกันสกัดไว้แล้วก็เรียกตำรวจที่มานั่งทานอาหารในร้านค้าใกล้ๆให้วิ่งเข้ามาช่วยอีกแรงซึ่งตำรวจก็ตัดสินใจยิงล้อรถกระบะฟอร์ดแล้วช่วยกันงัดประตูรถเพื่อคุมตัวคนขับออกมานะคะ ตัวคนขับเนี่ยเป็นชายอายุประมาณ 30-35 ปีโอ้โหคุณผู้ชมอยู่ในสภาพที่เมาแอเลยค่ะ ซึ่งพอจับวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าสูงถึง 300 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถึงได้ว่าตอนคุมตัวลงจากรถเนี่ยเดินช้าเชียลักษณะเหมือนเดินไม่ค่อยจะไหวด้วยนะคะตำรวจสภ.สูงเนินก็เลยคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมและตั้งข้อหาเมาแล้วขับทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายรวมถึงขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานเพราะว่าพยายามจะขับหนีด้วยส่งตัวฟ้องศาลดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ ส่วนเหตุการณ์ถัดมาอันนี้ก็น่าตกใจมากๆเพราะว่าเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพเลยนะคะมีคนไปพบหญิงถูกฆาตกรรมแล้วก็อำพรางศพเอาไว้ในคอนโดในซอยสุขุมวิท 39 ค่ะซึ่งขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัวคนที่ใกล้ชิดที่สุดนั่นก็คือแฟนหนุ่มชาวสิงคโปร์มาสอบสวนค่ะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาตำรวจสน.ทองหล่อรับแจ้งว่ามีคนไปพบศพผู้เสียชีวิตภายในคอนโดแห่งหนึ่งในซอยสุขุมวิท 39 เขตวัฒนากรุงเทพนะคะพอไปตรวจสอบก็พบว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ชั้น 22 และผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงอายุ 30 ปี ถูกห่อด้วยผ้าห่มสีฟ้าและผ้าปูที่นอนสีขาวที่เปื้อนเลือดนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้องน้ำค่ะและพอเปิดผ้าออกมาก็พบว่าผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพเปลือยที่ศีรษะมีผ้าสีขาวพันอยู่ส่วนในห้องก็มีรอยเลือดและทรัพย์สินของผู้ตายบางส่วนก็หายไปด้วยนะคะ ทีนี้สอบถามเพื่อนของผู้ตายที่เป็นคนมาพบศพบอกว่าติดต่อผู้ตายไม่ได้ตั้งแต่วันจันทร์เมื่อวานนี้ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สน.ทองหล่อและได้เอาบันทึกประจำวันมาให้ฝ่ายอาคารเพื่อขอขึ้นไปดูที่ห้องพักของผู้เสียชีวิตพอขึ้นไปถึงก็พบว่าห้องไม่ได้ล็อกและในห้องยังเปิดแอร์ทิ้งเอาไว้ก็เลยเดินเข้าไปดูปรากฏเห็นเพื่อนเสียชีวิตไปแล้วคือปกติแล้วผู้เสียชีวิตเนี่ยจะอยู่กับแฟนหนุ่มชาวสิงคโปร์แต่มักจะมีเรื่องทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายกันบ่อยแล้วตอนที่ไปพบศพเพื่อนก็บอกว่าไม่เจอแฟนหนุ่มแล้วนะคะ ขณะที่ทางอาคารไปเปิดภาพกล้องวงจรปิดดูก็พบว่าฝ่ายชายเนี่ยออกไปจากคอนโดตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคมตอนเวลาประมาณบ่าย 3 โมงค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่าพนักงานสอบสวนต้องเก็บหลักฐานต่างๆในห้องที่เกิดเหตุแล้วจะได้เร่งติดตามตัวแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตซึ่งเวลานี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะเอาตัวมาสอบปากคำให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ มาที่อีกเรื่องนะคะอันนี้เป็นอุบัติเหตุจากที่ทำงานค่ะผู้รับเหมาไปรับรื้อถอนกำแพงปูนบ้านแต่ปรากฏว่าช่วงจังหวะที่ทุบกำแพงจู่ๆกำแพงมันล้มลงมาทับทำให้หัวหน้าคนงานเสียชีวิตคาซากปูนเลยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอย2พี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบว่ามีชายคนหนึ่งบาดเจ็บติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของกำแพงปูนอยู่ในสภาพที่นั่งค่อมตัวไปด้านหน้าเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็เลยรีบช่วยกันยกซากกำแพงปูนออกจากตัวเขาแล้วก็นำตัวออกมาปั๊มหัวใจค่ะแต่ว่าปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะขณะที่รอบๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีเศษซากปูนกระจายเกลื่อนพื้นเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องปิดกั้นพื้นที่เป็นเขตอันตรายเอาไว้ก่อน ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุบอกว่าช่วงเกิดเหตุกำลังนั่งอยู่ในบ้านจู่ๆก็ได้ยินเสียงดังมากเหมือนอะไรถล่มตกใจรีบวิ่งออกไปดูก็ปรากฏว่าเห็นกำแพงมันถล่มทับหัวหน้าคนงานไปแล้ว ส่วนทางผู้รับเหมาคุณเดชาบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายฉัตรชัยอายุ 43 ปีเป็นหัวหน้าคนงานที่มาคุมคนงานต่างด้าว 3 คนมารับเหมาทุบกำแพงปูนซึ่งเป็นรั้วของตลาดแห่งหนึ่งที่ต้องการรื้อถอนเพื่อปรับพื้นเทปูนแต่ตอนนั้นตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยไม่ทราบสาเหตุแล้วก็รายละเอียดของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ขณะที่ทางคุณวันวิสาเพื่อนคนงานที่เสียชีวิตบอกว่าวันนี้มาทำงานกันทั้งหมด 4 คนรวมนายฉัตรชัยผู้ตายด้วยซึ่งปกติเวลาทุบกำแพงคือกำแพงมันจะล้มไปอีกด้านแต่ว่ารอบนี้มันดันล้มมาฝั่งที่ฉัตรชัยยืนอยู่พอดีแต่เพื่อนๆอีก3คนเนี่ยกระโดดหลบออกทันซึ่งถ้าถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรก็คิดว่าน่าจะเป็นการคำนวณผิดพลาดค่ะ ด้านพนักงานสอบสวนก็ได้เชิญคนงานต่างด้าวที่เหลือไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.สำโรงเหนือแล้วนะคะก่อนที่จะสรุปสาเหตุของอุบัติเหตุอีกครั้งค่ะ ไปต่อกันที่เหตุชิงทองที่ร้านทองที่พระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมจำได้นะคะเรานำเสนอไปวันก่อนที่คนร้ายใช้เวลาแค่32วินาทีได้ทองไปกว่า160บาทล่าสุดตำรวจตามจับตัวได้แล้วและที่สำคัญทองยังอยู่ครบเลยค่ะ สำหรับเคสนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.พระอินทราชาให้ข้อมูลบอกว่าหลังจากที่ไปไล่ภาพวงจรปิดตลอด3วันที่ผ่านมาจนได้เบาะแสและสามารถติดตามจับตัวคนร้ายได้ในที่สุดไปจับได้ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งนะคะในท้องที่จังหวัดปทุมธานีส่วนทองรูปพรรณน้ำหนัก160บาทมูลค่ากว่า8ล้านบาทที่คนร้ายได้ไปยังอยู่ครบค่ะก็เรียกได้ว่ายังไม่ทันได้นำทองไปขายเอาเงินมาใช้ก็มาถูกจับซะก่อน แต่ทีนี้ด้วยความที่ผู้ก่อเหตุเป็นทหารตอนนี้เลยอยู่ระหว่างการประสานงานตามระเบียบขั้นตอนระหว่างตำรวจกับทหารนะคะก่อนจะนำตัวมาสอบขยายผลที่สภ.พระอินทราชาและเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันนี้เลยค่ะ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะจำเหตุการณ์ไม่ได้ย้อนให้ดูนิดเดียวนะคะเมื่อค่ำวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาในห้างแห่งหนึ่งริมถนนสายเอเชียในตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคนร้ายเป็นชายสวมหมวกไหมพรมแล้วก็มีหมวกทับอีกชั้นเพื่อปิดบังใบหน้าถือถุงเข้าไปขู่พนักงานให้หยิบทองใส่ถุงให้ซึ่งเขาก็ใช้เวลาก่อเหตุเพียงแค่32 วินาทีได้ทองน้ำหนักเส้นละ10 บาทและ20 บาทไปรวม160 บาทนะคะก่อนที่จะหลบหนีไปแต่ก็อย่างที่ทราบว่าไม่ว่าจะช้าหรือเร็วเคสชิงทองตำรวจตามจับได้แทบทุกรายซึ่งเคสนี้ก็ใช้เวลาในการจับแค่3วันเท่านั้นค่ะ สลับมาดูเรื่องของสถานการณ์ไฟป่านะคะที่เริ่มกลับมาทวีความรุนแรงจนทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยพุ่งสูงขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือล่าสุดทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้สั่งปิดอุทยานแห่งชาติดอยภูนางอย่างไม่มีกำหนดนะคะหลังจากพบจุดความร้อนสูงมากกว่าปีที่แล้วค่ะ ทางคุณอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีคำสั่งประกาศปิดอุทยานแห่งชาติดอยภูนางจังหวัดพะเยาอย่างถาวรนะคะโดยห้ามเข้าไปเก็บของป่าในทุกกรณีตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าหลังสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยภูนางทวีความรุนแรงขึ้นมีการไปพบจุดความร้อนมากถึง 557 จุดซึ่งมากกว่าปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันและมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะและหลังจากนี้จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดจริงจังเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดลักลอบเผาป่ามาลงโทษตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีข้อยกเว้น ซึ่งถ้าพูดถึงโทษของผู้ที่ลักลอบเผาป่าก็จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 4-20 ปี ปรับตั้งแต่ 400,000 ถึง 2 ล้านบาท แล้วก็ยังต้องรับผิดชอบทางแพ่งต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรป่าไม้ในอัตราไร่ละ 120,000 บาทด้วยนะคะ โดยล่าสุดก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติดอยภูนางจาก 8 หน่วยพิทักษ์และ 1 จุดสกัดรวม 94 นาย เจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟ 30 นาย จากศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าแพร่และเชียงราย ร่วมกับชาวบ้านที่ได้รับการจ้างประจำจุดเฝ้าระวังอีก 50 จุดจำนวน 150 คน ไปเฝ้าระวังและเข้าควบคุมไฟป่าในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มข้นค่ะ ขณะที่ทางจิสด้าก็ได้เผยข้อมูลจากดาวเทียมซูโอมิ NPP และจากข้อมูลดาวเทียมดวงอื่นๆ พบว่าประเทศไทยมีจุดความร้อนรวม 2,595 จุด แบ่งเป็นอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ 1,111 จุด ป่าสงวนแห่งชาติ 943 จุด พื้นที่เกษตร 287 จุด พื้นที่เขตสปก. 147 จุด พื้นที่ชุมชนกับพื้นที่อื่นๆ 97 จุด และพื้นที่ริมทางหลวงอีก 10 จุดนะคะในขณะที่จุดความร้อนของประเทศเพื่อนบ้านพบมากที่สุดก็คือเมียนมา 7,997 จุด สปป.ลาว 5,148 จุด กัมพูชา 694 จุด เวียดนาม 668 จุด และมาเลเซีย 11 จุดค่ะ เดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครู่หนึ่งนะคะ แล้วกลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราทิพรส ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป
ตี 5:05 นาทีมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปไวรัลที่คนแห่ชื่นชมกันมากๆเลยนะคะเป็นนาทีที่พนักงานร้านสะดวกซื้อไปช่วยแมวที่กำลังจะจมน้ำทั้งที่ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ นี่ค่ะก็เป็นช่วงจังหวะที่พนักงานร้านสะดวกซื้อเห็นน้องแมวกำลังจะจมน้ำในคลองแล้วน้องก็ดันดำผุดดำว่ายอยู่ตรงกลางคลองอีกต่างหากเห็นใช่ไหมคะว่าน้องเขาพยายามไปหากิ่งไม้ตรงนั้นที่ดูจะยาวพอที่จะยื่นไปให้แมวเนี่ยมันเกาะได้ ซึ่งตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าน้องแมวจะไม่ไหวแล้วด้วยค่ะเริ่มที่จะตะเกียกตะกาย แล้วกิ่งไม้ที่หาได้คุณผู้ชมดูสิคะยาวไม่ถึงอีกต่างหาก สุดท้ายก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีหย่อนตัวเองลงไปช่วยแทนค่ะซึ่งที่ต้องเกาะรั้วดูเก้ๆกังๆแล้วก็หย่อนแค่เท้าลงไปเพราะว่าน้องเขาว่ายน้ำไม่เป็นนะคะแต่อยากจะช่วยแมวกะจะให้มันเกาะขาปีนขึ้นมานั่นแหละ แล้วมันก็เกาะจริงๆด้วยค่ะดูเอาละกันเกาะขาน้องผู้ชายซะแน่นเลยนะคะมือหนึบมากๆขณะที่ตัวน้องเองก็เกาะรั้วแน่นเหมือนกัน ซึ่งแม้ว่าการช่วยเหลือจะดูทุลักทุเลแต่คุณผู้ชมคะสุดท้ายช่วยขึ้นมาได้นะคะ ปลอดภัยทั้งคนทั้งแมว คลิปนี้ถูกโพสต์ใน Facebook ของคุณปิยวัฒน์อุไรวงศ์ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยบอกว่าขับผ่านมาเห็นพอดีตอนหนุ่มเซเว่นกำลังช่วยน้องแมวตกน้ำแล้วก็ชมน้องว่าใจเองมันสุดยอดจริงๆ ซึ่งในเวลาต่อมาพอคลิปนี้เป็นไวรัลค่ะก็มีชาวโซเชียลออกมาเฉลยด้วยนะคะว่าหนุ่มพนักงานเซเว่นคนนี้ประจำอยู่ที่สาขาตลาดดีแสมดำค่ะและขณะเดียวกันทางบริษัท CPO ก็ได้แจ้งผ่านเพจ 7-Eleven Thailand ด้วยนะคะว่าเตรียมมอบรางวัลให้กับพนักงานคนนี้แล้วก็เป็นภาพแห่งความประทับใจว่ายน้ำไม่เป็นแต่ใจอยากจะช่วยอะค่ะแล้วสุดท้ายก็ช่วยได้สำเร็จนะคะ มาต่อกันที่ข่าวกีฬาวันนี้จะพาไปดูอาร์เจนตินาถล่มบราซิลนะคะคว้าตั๋วไปป้องกันแชมป์ฟุตบอลโลกในปีหน้าขณะที่ทางคุณสมพรใช้บางยางนั่งเก้าอี้นายกสมาคมวอลเลย์บอลต่ออีก4ปีก็ขออยู่ช่วยงานใหญ่ค่ะที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกติดตามกันในเปิดเกมเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับเราไปสรุปทีมที่ผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปีหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่แชมป์โลกแชมป์เก่าอาร์เจนตินาถล่มบราซิลเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ดูผลงานล่าสุดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงเตะไทยลีกนัดตกค้างและติดตามกีฬาอื่นๆด้วยครับ
ออสมัน
เริ่มที่ฟุตบอลไทยลีกนัดตกค้างเมื่อคืนที่ผ่านมาครับลำพูนวอริเออร์เจ้าบ้านขึ้นนำจ่าฝูงบุรีรัมย์ไปก่อน
เข้าด้านในแล้วซัดตรงนี้โอ้โห 1-0 ครับดูมันนึกว่าจะได้ปั่นนะครับนี่จะโอ้โหยิงนี่ไม่ได้ปั่นเลย
จากประตูของโมฮัมเหม็ดออสมัน
จังหวะนี้เอาเป็นประตูครับ
แต่ว่าครึ่งหลังทีมปราสาทสายฟ้ายิง2 ประตูรวดครับจากสุภชัยใจเด็ด
โอตัดกลับเข้ามา แม้ว่าจังหวะนี้เราไม่เห็นครับตั้งแต่ต้น
และจุดโทษของเกียเม่มิโซลี่นาทีสุดท้าย
เปิดเข้ามาของอาทิตย์นะครับแล้วเลยจากโปเกียและเข้าศีรษะของสุภชัย
บุรีรัมย์บุกชนะลำพูน 2-1 เก็บเพิ่มเป็น61คะแนน
แต่ว่าจังหวะนี้ก็
นำอันดับ 2แบงคอกยูไนเต็ด7คะแนนเหลือแข่ง5 นัดสุดท้ายเท่ากัน
แล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้
ขณะที่ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้แชมป์โลกทีมล่าสุดอาร์เจนตินาแม้จะไม่มีกัปตันทีมเลโอเนลเมสซี่ที่บาดเจ็บแต่ก็เปิดบ้านถล่มบราซิลคู่ปรับตลอดกาล4-1 อาร์เจนตินาชนะบราซิลด้วยสกอร์ขาดลอยที่สุดผลต่าง3ประตูเป็นครั้งแรกในรอบ61ปี อาร์เจนตินาการันตีตั๋วไปฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายแน่นอนแล้วนับเป็นชาติที่ 7 ครับต่อจากญี่ปุ่นอิหร่านนิวซีแลนด์ รวมกับเจ้าภาพร่วม3ชาติสหรัฐเม็กซิโกและแคนาดา ความเคลื่อนไหวอาเซียนพาราเกมส์ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในช่วงต้นปีหน้าพลตรีโอสถภาวิไลประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการอาเซียนนำคุณปรีชาลาลุนรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและคุณไมตรีคงเรืองนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยร่วมสำรวจสนามทุกชนิดกีฬาที่แข่งขันที่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดเจ้าภาพโดยคุณปรีชารองผู้ว่ากกท.บอกว่า สำหรับนครราชสีมาถือเป็นศูนย์เก็บตัวและแข่งขันที่พร้อมที่สุดในประเทศไทย ที่เหลือก็คือการเตรียมรูปลักษณ์ให้มีความเป็นอาเซียนพาราเกมส์และดึงดูดคนเข้ามาเชียร์กีฬาให้ได้มากที่สุด สำหรับการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 แข่งขันระหว่างวันที่ 20-26 มกราคม ปีหน้า 2569 หลังจากที่ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ในเดือนธันวาคมปีนี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งงานใหญ่งานระดับโลกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนั่นก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเปิดฉาก 22 สิงหาคม ใน 4 เมือง กรุงเทพ นครราชสีมา ภูเก็ต และเชียงใหม่ โดยคุณสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลให้คำมั่น ตนและทีมงานจะเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพของไทยให้ดีที่สุด ภายหลังได้รับเลือกจากสมาชิกเมื่อวานนี้ให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเป็นสมัยที่ 6 ติดต่อกัน โดยคุณสมพรบอกว่าความจริงแล้วตั้งใจว่าจะพัก แต่ได้คุยกับหลายฝ่ายในปีนี้ยังมีงานใหญ่อย่างการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ซึ่งถือเป็นภาระหนัก จึงตกลงกันว่าจะอยู่ช่วยต่ออีก 4 ปี ก่อนจะเปิดทางให้กับคนอื่นๆได้เข้ามาบริหารสมาคมบ้างครับ สำหรับหนึ่งในงานใหญ่ของประเทศไทยที่จะเป็นเจ้าภาพกีฬาระดับโลกนะครับก็คือวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ไทยเป็นเจ้าภาพใน 4 เมือง 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายนนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อในเปิดเกมกับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อน สวัสดีครับ
รวมพลังหยุดเผา หยุด PM 2.5 จากสสส ร้อนเบอร์ไหนก็ต้องเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ติดฉลากเบอร์ 5 จากกฟผ.สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
เรียกได้ว่าหยุดไม่อยู่แล้วจริงๆนะคะสำหรับสถานการณ์ไฟป่าในเกาหลีใต้ที่ลุกลามเข้าสู่วันที่ 6 แล้ว ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแล้ว 24 คนค่ะ ไฟป่ารอบนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้นะคะ สร้างความเสียหายในสเกลที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยไฟป่าเผาผลาญพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้เป็นบริเวณกว้างกินพื้นที่ประมาณ 108,000 กว่าไร่แล้วค่ะทำลายอาคารบ้านเรือนไปกว่า 300 หลัง ทำลายเส้นทางถนน สายสื่อสาร แล้วก็คุกคามพื้นที่มรดกโลก และมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 24 คน บาดเจ็บอีก 26 ในจำนวนนี้เจ็บสาหัส 12 คนนะคะ แล้วก็มีที่ต้องอพยพหนีไฟป่าถึง 28,800 คนสำนักข่าวยอนฮับรายงานว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากไฟป่าคือนักบินเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงรุ่น S76 ที่ผลิตในปี 2538 บรรทุกน้ำได้ 1,200 ลิตร และถูกใช้งานมาแล้วประมาณ 30 ปี ประสบเหตุตกลงบนภูเขาในเมืองอุยซองในจังหวัดยองซังเหนือค่ะทำให้นักบินวัย 73 เสียชีวิตทันทีนอกจากนี้ก็ยังมีนักดับเพลิงและเจ้าหน้าที่รัฐ 4 รายที่เสียชีวิตไปเมื่อวันเสาร์หลังจากถูกไฟป่าที่ลุกลามเร็วและลมแรงพัดเข้ามาทำให้ทั้ง 4 คนถูกไฟคลอกนะคะ โดยเวลานี้สถานการณ์ก็ยังคงวิกฤตนักผจญภัยดับเพลิงทหารและบุคลากรอื่นๆประมาณ 4,650 นายพร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ประมาณ 130 ลำกำลังต่อสู้กับไฟป่าค่ะขณะที่กระแสลมแรงในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในช่วงกลางคืนก็ทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลงไปอีกและที่สำคัญเจ้าหน้าที่ยังบอกด้วยว่าไฟป่ากำลังคุกคามแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกหลายแห่งในเมืองอันดงได้แก่หมู่บ้านฮาเวและสถาบันขงจื้อยองซานนะคะ ซึ่งก็เป็น2แห่งที่เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เห็นว่าตอนนี้ไฟป่าอยู่ห่างจากหมู่บ้านฮาเทวอยู่แค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แล้วมันก็เป็นหมู่บ้านที่บ้านบางหลังมุงด้วยฟางนะคะ ทางด้านนายฮันดักซูรักษาการประธานาธิบดีเกาหลีใต้กล่าวแถลงการผ่านโทรทัศน์ว่า
역대 최악 의 산 불 기 록을
ไฟป่าได้สร้างความเสียหายร้ายแรงกว่าไฟป่าหลายครั้งในอดีตและความเสียหายกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วก็มีความกังวลว่าความเสียหายอาจเกิดขึ้นในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่เรากำลังจัดเตรียมบุคลากรและอุปกรณ์ที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อรับมือกับไฟป่าที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ยังไม่สู้ดีนัก
갈아 쓰고 있습 니 다. 산불 진화 과정 에 서 유명 을 달리하 신 4 분을 포 함하여 현 재 기 준 총 18 분이 목숨을 잃 고 주민 2 만 3 천여 명 이 긴급 대피하였 습니다.
ส่วนความเสียหายหนึ่งที่ดูแล้วน่าเสียดายมากๆก็คือวัดนะคะวัดอุนรัมซาวัดโบราณอายุกว่า 1,000 ปีที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยของราชวงศ์ชิลาหนึ่งในสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาของเกาหลีใต้ค่ะแล้วก็ยังมีวัดโกอึนซาที่อายุมากกว่า 1,300 ปีก็ถูกไฟป่าเผาทำลายอาคารเกือบครึ่งหนึ่งจากทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับไฟป่าเกาหลีใต้ครั้งนี้เริ่มปะทุขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เขตซานจองในจังหวัดยองซังใต้และจากนั้นก็ลุกลามไปยังเมืองอีซองที่อยู่ใกล้เคียงในจังหวัดยองซังเหนือนะคะซึ่งขณะนี้ไฟป่าก็ยังไม่สงบทั้งหมดและสถานการณ์ยังคงมีความรุนแรงในบางจุดโดยเฉพาะทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศขณะที่เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ตั้งข้อสงสัยว่าสาเหตุของเพลิงไหม้น่าจะเกิดจากมนุษย์เนี่ยแหละค่ะคืออาจจะมีการจุดไฟขณะเคลียร์พื้นที่หญ้าที่ขึ้นรกในสุสานหลุมฝังศพของครอบครัวหรืออาจเกิดจากประกายไฟจากงานเชื่อมนะคะแต่โอ้โหความประมาทของมนุษย์แม้ว่าจะเกิดจากความไม่ตั้งใจแต่สุดท้ายความเสียหายที่เกิดขึ้นมันมหาศาลจริงๆค่ะ ไปต่อต่างประเทศกันอีกสักหนึ่งที่นะคะที่ออสเตรเลียมีภาพที่หาดูยากๆและแปลกค่ะที่สมาชิกวุฒิสภาชูซากปลาแซลมอนที่ตายแล้วเพื่อประท้วงกฎหมายในรัฐสภานะคะ ไปดูภาพนี้พร้อมๆกันค่ะก็กลายเป็นดราม่าไปเลยสำหรับการประท้วงของนางซาร่าแฮนสันยังสมาชิกวุฒิสภาและโฆษกด้านสิ่งแวดล้อมจากพรรคกรีนเนี่ยค่ะชูซากปลาแซลมอนเน่าตัวเบ้อเริ่มเลยกลางที่ประชุมรัฐสภาเพื่อประท้วงการเสนอร่างกฎหมายของรัฐบาลที่คุ้มครองอุตสาหกรรมฟาร์มปลาแซลมอนบริเวณท่าเรือแมคควารีทางชายฝั่งตะวันออกของรัฐทัสเมเนียซึ่งเป็นพื้นที่มรดกโลกนะคะแล้วก็ร่างกฎหมายฉบับนี้เพิ่งจะผ่านการลงมติเห็นชอบเมื่อช่วงค่ำของวันพุธด้วยคะแนนเสียง 30 ต่อ 14 เสียง ขณะเดียวกันซาร่าแฮนสันยังก็ได้วิจารณ์การตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบานีสและตั้งคำถามต่อพรรครัฐบาลสมาชิกวุฒิสภาจากพรรคแรงงานและผู้แทนจากกระทรวงสิ่งแวดล้อมเจนนี่แม็กอลิสเตอร์บอกว่ากฎหมายดังกล่าวมีความเหมาะสมหรือไม่เพราะมันชัดเจนว่าสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยตรงแต่หลังจากการกระทำดังกล่าวซาร่าแฮนสันยังก็ถูกร้องขอให้เอา prop หรือว่าของประกอบฉากซึ่งก็คือแซลมอนตายเนี่ยออกจากห้องประชุมทันทีนะคะทั้งนี้กลุ่มนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพรรคกรีนก็ต่างมีความกังวลเกี่ยวกับมลพิษและสารเคมีที่เกิดจากอุตสาหกรรมซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลรวมไปถึงปลาหายากที่พบได้เฉพาะในพื้นที่รัฐทัสเมเนียเท่านั้นค่ะ ส่วนอีกหนึ่งภาพหาดูยากแล้วก็น่ากลัวมากจริงๆนะคะเป็นภาพที่นกกระจอกเทศมันโกรธค่ะวิ่งเข้าใส่ผู้หญิงคนหนึ่งชนิดที่ว่าเธอไม่มีโอกาสแม้จะหนีเลยค่ะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยว
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมน่ากลัวไหมล่ะคะคือมันจะวิ่งเข้าใส่เธอลูกเดียวเลยอะขณะที่ผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยพยายามจะทำหน้าที่เป็นกรรมการคือพยายามจะเข้าห้ามพยายามจะดึงนกกระจอกเทศออกมาแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะเพราะแรงมันเยอะแล้วก็ไวมากจริงๆสุดท้ายผู้หญิงคนนี้จบที่โรงพยาบาลนะคะ เธอฟกช้ำไปทั้งตัวเพราะโดนทั้งเตะทั้งต่อยแถมมีแผลถลอกบริเวณหน้าอกแล้วก็ด้านหลังซีกซ้ายอีกต่างหากเห็นแบบนี้แล้วชื่อ TikTok ที่เอามาโพสต์ที่ชื่อว่าการ์ตูนรักนกกระจอกเทศน่าจะต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะค่ะเพราะดูแล้วนกมันไม่รักด้วยอ่ะคลิปนี้มาจากชัยภูมินะคะ ด้านชาวเน็ตก็เข้ามาเม้นแสดงความเป็นห่วงบอกโอ้โห อันตรายมากเลยครับพวกนี้ถ้าพลาดโดนเตะท้องจังๆคนเนี่ยไส้แตกได้เลยนะต้องระวังกันให้มากๆซึ่งคนโพสต์ก็มาตอบด้วยนะคะว่า เมื่อก่อนอยากสนิทแต่ตอนนี้ไม่อยากแล้วค่ะ คือเธออยากจะสนิทกับนกกระจอกเทศตัวนี้นะคะแล้วก็บอกด้วยว่านี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะเคยเห็นในคลิปเห็นคนเขาขี่ได้ก็เลยไว้ใจเข้าไปในคอกกะจะทำ
ท้ายนี้นะคะ ของขวัญไม่มีอะไรมากแต่งเพลงให้แฟนฟังนะคะ
บ้างแต่สุดท้ายมันไม่เป็นแบบนั้นเธอบอกชีวิตนี้ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะคะว่านกกระจอกเทศจะดุได้ขนาดนี้
Just for you ค่ะ วาเลนไทน์นี้นะคะของขวัญไม่มีอะไรมากแต่งเพลงให้แฟนฟังนะคะ Just for you ค่ะ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาบอกต่อด้วยว่า นกกระจอกเทศจริงๆมันดุมากเลยนะโดยเฉพาะตัวผู้เวลาเขาหวงถิ่นหวงตัวเมียเนี่ยจะทำร้ายเราจนถึงชีวิตได้ถึงแม้จะถูกเลี้ยงให้ดูเชื่องแต่สัญชาตญาณของสัตว์ป่าของเขายังมีอยู่ จริงๆมีหลายเม้นต์เลยนะคะที่เธอเข้าไปตอบแบบขำๆด้วยเธอบอกว่าเดี๋ยวสงกรานต์นี้เนี่ยจะเอาลงตะแกรงปิ้งแล้ว แต่ก็คิดว่าคงพูดไปขณะที่ยังโมโหอยู่ค่ะและถ้าไปดูอีกหนึ่งเม้นต์เธอบอกว่าโดนไป4เข็มครั้งแรกแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็แสดงว่ายังจะคงพยายามทำสนิทกับนกต่อไปนะคะก็น่าจะเป็นเพราะรักนั่นแหละค่ะ แต่ยังไงก็อย่าเห็นว่าเป็นเรื่องสนุกเรื่องตลกละกันเพราะมันอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ จากนกตัวใหญ่พาไปดูงูกันต่อนะคะเป็นนาทีระทึกตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยดึงงูออกจากรถกระบะกู้ชีพแล้วดึงกันกลางถนนเลยค่ะ ไปดูภาพกันนะคะก็เป็นคลิปที่เรียกได้ว่าทำเอาลุ้นกันตาเหลือกเลยค่ะเพราะว่าจู่ๆเนี่ยงูมันเข้าไปอยู่ในรถกู้ชีพได้ยังไงไม่ทราบเหมือนกันนะคะก็ไม่รู้ว่าเข้าไปตอนไหนแล้วก็ไม่รู้ว่า เข้าไปยังไงด้วยแต่ว่ามันเกิดขึ้นตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพกับมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดชุมพรเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือคนค่ะ เนี่ยนะคะรับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกันปรากฏว่าตอนที่จอดรถริมถนนเนี่ยงูมันเข้ารถเจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามดึงงูออกอย่างที่เห็นค่ะก็เลยกลายเป็นว่ากู้ชีพคนอื่นเสร็จแล้วต้องมากู้ชีพตัวเองด้วยเพราะว่าเหตุก็ต้องช่วยงูก็ต้องจับค่ะขณะที่ชาวเน็ตบอกว่าไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีระหว่างงูกับทะเบียนรถเพราะฉะนั้นถ้าดูไม่ทันทะเบียนรถคันนี้นี่ค่ะ7738นะคะ ส่วนอีกคนแซวว่าเนี่ยถ้ามีคนบาดเจ็บนอนอยู่ใกล้ๆก็คิดว่าคนเจ็บเนี่ยน่าจะลุกแล้วก็วิ่งหนีไปได้แล้วค่ะ <laughs> เอามาให้ดูเป็นภาพปิดท้ายแล้วกันนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ